สาม พิธีกรรมเกี่ยวกับความตายที่หลายคนมักจะทำ ตาย คำสั้นๆแต่มีความหมาย และความรู้สึกนั้นกลับมากระแทกอารมณ์ทุกครั้งที่ได้ยิน ยิ่งคนที่เคยเข้าใกล้คำนี้ แล้วจะเข้าใจและชวนแกว่งทุกครั้ง ด้วยความกลัวความตายของทุกคน ส่งผลกระทบต่อระบบความคิดและวัฒนธรรม พิธีกรรมความตายจึงจัดขึ้นเพื่อยืดเวลา หรือส่งคนที่เราห่วงใยได้ไปในภพภูมิที่ดี ตามความเชื่อในศาสนาพุทธ ในบทความนี้จะพามาดูสามพิธีกรรมเกี่ยวกับความตายที่หลายคนมักจะทำทุกครั้ง บังสุกุลเป็น บังสุกุลหมายถึง ฝังแห่งฝุ่น กองฝุ่น คลุกฝุ่น เปื้อนฝุ่น ใช้กับผ้าที่พระสงฆ์นำมาจากศพเพื่อทำเป็นจีวร โดยทั่วไปแล้ว บังสุกุลจะมีทั้งบังสุกุลเป็นและบังสุกุลตาย ซึ่งบังสุกุลเป็นนั้นเป็นพิธีกรรมที่ทำแก่คนที่ยังมีชีวิต หรือคนที่ต้องการจะแก้เคล็ด หรือคนที่รู้สึกมีเคราะห์กรรม เผชิญเหตุการณ์ร้าย หรือกำลังป่วย มักนิยมทำกันเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากตัว โดยพิธีการจะให้คนทำพิธีนอนหงาย ประนมมือเหมือนคนที่ตาย แล้วใช้ผ้าขาวซึ่งเปรียบเสมือนผ้าคลุมศพมาห่อหุ้มทั้งตัว พระสงฆ์จะจับชายผ้าหรือผูกสายสิญจน์ไว้ที่ชายผ้า ก่อนจะกล่าวคำสวดสำหรับคนตายว่า อนิจจาวตสังขารา เมื่อพระสงฆ์สวดมนต์เสร็จแล้ว ผู้ทำพิธีบังสุกุลเป็นหันไปด้านตรงข้ามกับครั้งแรก แล้วคลุมผ้าอีกครั้ง ก่อนที่พระสงฆ์จะสวดอีกครั้งว่า อจิรังวตยังกายโย ปัทวิงอธิเสสติ ฉุนโถอเปตวิญญาโน นิรัตถังวกริงครัง เป็นการถือเคล็ดว่ากลับฟื้นขึ้นมาใหม่แล้ว การบังสุกุลนอกจากเป็นการปัดเป่าเรื่องไม่ดีแล้ว ยังมีคติสอนใจเรื่องความตาย เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องพบเจอ ไม่อาจหลีกหนีได้ ในอีกแง่มุมหนึ่ง ก็เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ดำรงชีวิตอย่างมีสติ และอยู่ในทำนองครองธรรมที่ดีต่อไป ทำบุญต่ออายุ ทำบุญต่ออายุก็เป็นอีกพิธีหนึ่งที่คนไทยนิยมทำปีละครั้ง โดยยึดถือวันสำคัญในชีวิต อย่างวันเกิด เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตนเอง และเป็นการเสริมอายุให้ยืนยาวมากยิ่งขึ้น โดยหลักๆแล้ว คนส่วนใหญ่จะนิยมทำบุญตักบาตรในตอนเช้าของวันเกิด เพื่อรับพรจากพระ แต่หากมีทุนทรัพย์ที่มากพอ ก็ยังสามารถสร้างพระพุทธรูปถวายวัด ซึ่งการสร้างพระพุทธรูปนั้น ผู้ถวายให้สลักชื่อของตนไว้ใต้ฐานพระ เพื่อให้พระสงฆ์สวดมนต์ เสริมดวงให้ตนเอง และการปล่อยสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่านั้น เป็นอีกการที่ทำบุญช่วยเหลือสัตว์ที่หลายคนมักจะทำ อย่างการไถ่ชีวิตโคกระบือ นอกจากเป็นการต่อชีวิตให้กับสัตว์แล้ว ยังเป็นความเชื่อที่ว่า กุศลดังกล่าวยังช่วยต่อชีวิตให้กับตนอีกด้วย ซึ่งการทำบุญต่ออายุนั้นเป็นอีกหนึ่งคำสอนที่ให้ผู้กระทำรู้จักแบ่งปัน ลดความอยากได้ ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และยังเป็นการเตือนจิตใจให้ตนเองดำรงชีวิตอย่างมีสติ ไม่ตกอยู่ในความประมาท และมีจิตใจกุศลในการช่วยเหลือสังคม รวมไปถึงการส่งเสริมศาสนาพุทธให้อยู่ยืนยาวมากขึ้น ผ่านการตักบาตร การบอกหนทางผู้ป่วย เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่มักจะทำกับผู้ป่วยที่กำลังจะหมดลมหายใจ ขาข้างหนึ่งก้าวสู่ดินแดนความตาย ในช่วงเวลาดังกล่าว หากผู้ตายจิตใจสับสนวุ่นวาย เต็มไปด้วยความกลัวและกังวล เมื่อจากไปแล้ว ดวงวิญญาณอาจจะวนเวียน ไม่ไปผุดไม่ไปเกิด หรือมีห่วงกังวลถึงคนเป็น ฉะนั้นจึงเป็นห้วงเวลาที่สำคัญที่ญาติจะใส่ใจมากที่สุด โดยจะมีการเตรียมกรวยสำหรับใส่ดอกไม้ ธูป เทียน ซึ่งทำจากใบตอง นำมาใส่มือผู้ป่วยและกระซิบข้างหูให้ถึงพระอรหันต์ หรือจะสวดภาวนาว่า อรหังสัมมา และในอีกในหนึ่งว่ายังเป็นการปรับจิตของผู้ป่วย ซึ่งกำลังจะสิ้นลมหายใจ ให้มีสติรับรู้ และยอมรับว่าตนเองกำลังจะจากไป และปล่อยวาง สิ่งที่กังวลใจบนโลกใบนี้ออกไป ทั้งการช่วยให้ผู้ตายได้ไปอย่างสงบนั้น ถือเป็นเรื่องที่ดีทั้งญาติผู้ป่วยและผู้ตายเองด้วย เรื่องการบอกหนทางของคนตาย เริ่มต้นจากเรื่องเล่าที่มีต่อกันมายาวนาน เป็นเรื่องของนายพรานที่ล่าสัตว์มาตลอดชีวิต พอถึงเวลาที่ใกล้ตาย จึงเห็นสัตว์ป่าที่ตนเคยล่ามา ยืนล้อมตนเองไว้ เมื่อลูกชายที่บวชเป็นพระภิกษุ จึงจัดกรวยดอกไม้ เพื่อนำไปใช้เป็นเครื่องถวายบูชา พระรัตนตรัย และเมื่อใกล้ถึงเวลา พระลูกชายจึงเตือนสตินายพราน ให้นึกถึงพระรัตนตรัยว่า สัมมาอรหัง หรือสัมมาสัมพุทโธ แล้วนายพรานก็จากไปด้วยความสงบ ทุกพิธีการที่กล่าวมาข้างต้น นอกจากเป็นพิธีที่ช่วยเหลือด้านจิตใจแล้ว ยังมีคำสอนแฝงอยู่เสมอ ถือเป็นพิธีกรรมที่หลายคนอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้ว อย่าลืมไปเข้าวัดทำบุญกันด้วยนะคะ